สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกิก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเลย ที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างบอกว่ามีการออกมาอัปเดตนะคะแล้วก็ต่างบอกว่ามีการมาพูดถึงนั่นเองนะคะสำหรับยูกิเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าที่ผ่านมานอกจากผลงานของเธอต่างๆแล้วเนี่ยนะคะเราก็ได้เห็นเธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการแบบไปร่วมเหมือนว่าจะมีโปรเจกต์สำคัญอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เหมือนว่าล่าสุดเลยที่ทำเอาหลายๆคนก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงนั่นเองนะคะสำหรับตอนนั้นก็เป็นโปรเจกต์แบบว่าร่วมกันระหว่างไหทองคำนะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วก็หมอลำไอดอลนะคะก็ได้มีการเอารวบรวม3เวทีนะคะมาอยู่ด้วยกันก็เป็นงานเปิดตัวแถลงข่าวไปนะคะล่าสุดแล้วก็มีการพูดถึงอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่ารวมตัวนะคะตัวท็อปของแต่ละเวทีเนี่ยมาอยู่บนเวทีด้วยกันทั้งหมดเลยก็เรียกได้ว่าสนุกสนานครบรสกันจริงๆนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็ได้เห็นสำหรับครั้งนี้ยูกิเพ็ญผกาเองเธอก็ได้มีการแบบไปโชว์ตัวร้องเพลงบนเวทีในครั้งนี้ด้วยนะคะก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยปลาบปลื้มกันมากๆเลยแล้วครั้งนี้เธอก็ไปกับชุดราตรียาวแต่ว่าร้องเต้นเนี่ยแบบจัดเต็มเลยด้วยนั่นเองนะคะทำให้แฟนๆได้เห็นแล้วเนี่ยก็ต่างแบบว่ามีการชื่นชมแล้วก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงนั่นเองนะคะสำหรับยูกิแล้วเนี่ยนะคะเธอเองก็แบบว่าเต็มที่มากๆโดยครั้งนี้นะคะทางด้านบอสณวัฒน์เองเป็นบอสของทางเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็ได้มีการเอ่ยปากชมเลยนะคะว่ายูกิเองเธอเป็นคนที่มีความสามารถมากๆทั้งๆที่อายุอย่างน้อยก็คืออายุเพียง 17 ย่างเข้า 18 เท่านั้นแล้วก็ได้มีการพูดถึงนะคะว่าแบบเธอเนี่ยใส่ชุดราตรีเนี่ยเต้นบนเวทีได้ยังไงนะคะก็คือแบบเก่งมากๆแล้วก็แบบพริ้วจริงๆทางการออกท่าทางการร้องเพลงต่างๆแล้วเหมือนว่ายูกิเองเธอก็มีการพูดถึงเหมือนกันว่าความฝันของเธอจริงๆก็อยากจะเป็นนางงามอยากจะเป็นมิสแกรนด์เหมือนกัน ซึ่งครั้งนี้นะคะทางบอสเองก็ได้มีการพูดถึงแล้วทางด้านบอสณวัฒน์เองก็ได้มีการพูดถึงนะคะว่าแบบเห็นยูกิอยู่บนเวทีแล้วเนี่ยก็แบบรู้สึกถูกชะตานะคะแล้วก็รู้สึกถึงความสามารถของเธอนะคะแล้วก็บอกว่าคนที่จะแบบไปไกลได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มากด้วยความสามารถแบบนี้ด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็ยังได้มีการพูดถึงว่าเวลาเธอเนี่ยออกท่าทางทำมือแสดงท่าทางต่างๆบนเวทีแล้วเนี่ยทำให้แบบนึกถึงอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ที่ถือได้ว่าหลายๆคนเนี่ยอยู่ในใจนะคะแล้วก็แบบติดตามเขาเนี่ยมานานก็ได้แบบว่าทำให้นึกถึงเวลาร้องเพลงเนี่ยนะคะเพราะว่าทางด้านของพี่อิงฟ้าเองเนี่ยก็เหมือนว่าไม่ว่าจะชุดไหนนะคะก็แบบอยู่บนเวทีไหนก็จะเอาอยู่แล้วก็จัดเต็มร้องเพลงเนี่ย entertain คนดูเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยก็เลยทำให้แบบว่าได้มีการพูดถึงนะคะอย่างยูกิเองเนี่ยนะคะแน่นอนว่าเธอเองก็แบบชื่นชอบทางพี่อิงฟ้าวราหะด้วยเนี่ย มากๆเหมือนกันนะคะถือได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่เธอเองก็เรียกได้ว่าแบบชื่นชอบ เพราะว่าเขาเองก็เป็นนางงามที่มากความสามารถร้องเต้นแล้วก็อีกความสามารถอื่นๆ ก็ทำให้เราเนี่ยนะคะได้เห็นความสามารถของทางด้านพี่อิงฟ้านะคะแล้วก็ยูกิเองเธอก็ปลาบปลื้มมากๆ ครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เธอเนี่ยนะคะได้มีการไปร่วมบนเวทีนี้นะคะ กับการรวมตัวของ 3 เวทีหมอลำไอดอลนะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วก็ทางค่ายไหทองคำทำให้มีโอกาสได้ไปพบปะได้ไปยืนประชันกันนะคะกับพี่ๆมิสแกรนด์เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยสวยไม่แพ้กันเลยนะคะ รวมทั้งทางด้านไหทองคำหมอลำไอดอลก็ได้มีการนำเพลงไปร่วมสนุกสนานบนเวทีครั้งนี้ แต่ละคนก็จัดเต็มนะคะ ความสนุกสนานก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กำลังใจด้วยนะคะ